19:18 นะครับคลิปนี้อยู่ที่สถานีรถไฟหัวหินนะครับ กำลังมีขบวนรถจะเข้าจอดนะครับ ด่วนพิเศษที่31นะครับกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ วันนี้ขบวนรถล่าช้าอยู่ประมาณ20 กว่านาทีนะครับ Hitachi 4518ทำขบวนนะครับแหมไม่เจอกันนานเลยนะครับ
ขอบคุณความโปรดทราบที่นี่สถานีหัวหินที่นี่สถานีหัวหิน ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีหัวหินขอท่านจะลงจากขบวนรถ ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาและครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่31รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหาดใหญ่ Attention please this train platform 1 Is a special express train number 31 from Bangkok to หาดใหญ่ ขบวนรถได้เลี้ยวออกจากสถานีหัวหินไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมพร สถานีสุราษฎร์ธานีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
คันหลังยังไม่เรียบร้อยนะครับ ปิดท้ายชั้นหนึ่งนะครับ